ไม่อันนี้เอาไปเอาน้องเธอน้องไปถ่ายคอนเทนต์ได้นะคือ
ว่าฉันเจอเธอ ตลกมาก
อะไรนะควันหลง Netflix
ได้
ฟันหลง Netflix
ควันหลง Netflix ช่วยพูดติ้วช่วยบอกเลยว่าตกใจเรื่องอะไรคะติ้ว
อันนี้ชื่อไข่มุกหรือเปล่าคะเนี่ย
ถ่ายทำเรื่องอะไรอยู่นะ
ใช่สืบสันดานหรือเปล่าคะ
ยินดีที่รู้จัก
อันนี้น้องไข่มุกเบอร์สองค่ะไข่มุกเบอร์สองเหมือนมาก
อืม
ซูมหน่อยซูมหน่อยซูมหน่อยเหมือนมากยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะทำมือยังไงคะทำมือ
เหมือนมาก นี่ต้องอย่างนี้เออ
เอ้ย
เคยเหมือนขนาดนี้ได้
เออเหมือนขนาด
เหมือนเหมือนอุ้ยเหมือนมากๆเหมือนแบบเหมือนมาก
เมื่อกี้พอพูดเสร็จแล้วแม่ก็เหลียวไปมอง
ๆคือแต่ว่าติ้วติ้วใส่แว่นไงอ่ะมี
เฮ้ย
ไหนจะดา acting หน่อยสิยังไงในบทเป็นยังไง
แต่มา ติ้วใส่แว่นแล้วต้องยืนท่านี้ต้องยืนท่านี้
ยืนท่านี้ท่านี้
ยืนท่านี้ว้าย
ไหนยืนท่านี้ให้ดูสิ
เหมือนมาก
เหมือนมะ
เหมือนมากยืนท่านี้
ไหนไหนหันหน้ามาสิ หันหน้ามาดู
กลัว เหมือน หน้านิ่งๆ เหมือนยาดามากเหมือน
เหมือนมาก
เธอไม่ใช่ญาติเขาใช่ไหม เธอไม่ใช่ลูกพี่พลอยใช่ไหม
หลุดแฟนหลุดแฟน
ตลกมาก
ต้องไปบอกพี่พลอยขำมาก